ยัง สวัสดีครับพ่อเอก เออกาแฟผู้ใดนี่ พี่กิน มันกาแฟอุ๋งอิ๋ง <laughs> อ้าวเสียงผู้ใด อ่ะมาเดียวปะนะ มันก็มาสิ
เอาเรียนมาแต่ไส
ปวดเหี่ยว ก็เลยแวะปั๊ม
มากับไผ
มากับพ่อ ให้หน่อยดิ โอ้ย บ่ลงรถเลยเนาะ เพื่อน
อะไรอยู่
โอ้ย บ่ลงรถลงล่าเลยเนาะ
เวียนหัว
ปวดเหี่ยวเลย ซื้อกาแฟกิน
เฮ้ย พ่อโจอยู่ไหน นี่ไง
อยู่ในรถ ไปหยัง ไปหาแม่
บ่ บ่ ย้านถูกด่า
ถูกด่าอีหยัง สิไปด่าอีหยังอยู่หั่น
เป็นหยังคือบ่เข้างานแต่เว็น
เออ
เออ พ่อโจอย่าด่าข่อยเด้อ
แล้วบ่ทันฮู้เล่นว่าอันอยู่นี่
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งไปแม่ไปจาดแม่
บ่ทันรู้เลยนี่ ไปนี่นี่ ไปกวนมึงเด้อ ไปแม่ <laughs> ไปเด้ จัดแล้วพอบ่ได้ถ่ายแม่ <laughs> เนาะ
ออกไปนี่ หัวแล้ว
5 โล เออ แม่น บ่ไกลปานใด แต่ว่ามื้อใดมื้อนี้มันสิขึ้นลงอยู่ฝน คือเป็นตาตกอยู่ดิ
มันวนหลายมื้อแล้วเด้
เว้ยเว้ยเว้ย มาจากไหนนี่
จังหวะเอิ้น อ้ายมาเดียวมานะ
มาจากไหนเอ้า พ่อเอก เอ้า มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวผมโทรหาใหม่ เดี๋ยวคุยกับลูกสาวก่อน ลูกสาวมาพอดี เออ มาจากไหนเนี่ย ไปจากหนังเนี่ย เว้ย พ่อเอก เจ้าสิไสเนี่ย เอาเฮาอยู่ไสเดี๋ยวนี้นี่
ทางไปว่าปี ปตท.
รองเท้า
ไปเฮ็ดเสียมางานมาหันนี่แม่ พวกออกมาเลยตอนเปิด มันตกไหม
ซื้อคู่ใดก็เสียคู่นั้น
สาวจมนะครับ
อุ๋งอิ๋งยิ้มเนี่ยพะนันน่ะ
อยากกินแตงโมเดี๋ยวก่อน
เย้ ข่อยว่าสิไปสั่งกาแฟว่าซั่นเข้าไปอยู่
จะกินเพียงเดียวพอดี นอนอยู่ไสมื้อคืนนี่
เอามุมโน้นสิ
พักผ่อน
ในเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยครับ ตรงกลาง
บักชมพู่เฮ็ดจั่งใดอ้าย บักชมพู่ขายจั่งใด ฮะ
เสียงสิได้
เอาอันนี้ดีกว่า
แล้วสิตามไปพุ่นละครับ ตามไปน้องซิมพุ่นละ
ของดองบ่
ห้องน้ำดีบ่ล่ะ
ก็ ของหนูเอานี่เดี๋ยว
วันที่19นะครับ บอกอีลาพระเอก19ไลฟ์สดอยู่ที่งานข้างงาน
ฝากสั่งกาแฟนะ
ไลฟ์สดเท่าแก่น้อย
สิไปเหี่ยว
เอานี่
วัดเจ้าย่างเข้าไป
สองคิว คิวไลฟ์สด
เดี๋ยวเงินทอนสิไปเอาทางใน
ถ่ายแล้ว
อยู่ข้างงาน
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ลาเต้เย็นหวานน้อย
ร้านกาแฟข้างงานวันที่19
อันนี้บอ
เขาบริบินหรอก ถ้าเจ้าสีลงมา
แล้วก็ ชมพูนะ
ไม่ยี่หน่อยดีล่ะ
ขายยังไงชมพู่
นู่นละจ้ะ
20 บาท3 หน่วย
เอาออกน้ำไป
เอา60
จะออกมาจากห้องเมื่อกี้ครับออกจากห้องมาครับได้มานี่เลย
เอาอันนี้ดีกว่า
พ่อเอวไหม
อีหยังครับผม
เรื่องไหนทำไมเจ้า
เห็นบ่
ไหน
จิ้ม
เนี่ย
คุยตุละ
ใช่
เห็นบ่
ผู้ใดจ้ะ โมเมนโอ้ยอันนี้
พ่อค้าก็หลงแล้วมั้ง
วันที่19วันที่19ไม่เพิก แล้วก็18 19 20สู่พ่อลูก ฟังไว้เพียง
อันนี้ลาสิกำลังหาบ่าวอีสานใต้แล้ว
ยายแหลมท่องไปยายแหลม
เป็นเริ่มกระทองแล้ว
ยายแหลมดิ ลองไปลองไปลองอย่างยายแหลมคือไปลองยิ้มยายแหลม
ยิ้มให้เพิ่นแหน่พุ่นเพิ่นถ่ายรูปอยู่รถพุ่น
ครับผม
บอลาตอนนี้ลาจำเนื้อเพลงนะคะบ่าวอีสานใต้นะ เสียงมันต่ำตึงเลย
บดีจะไปเที่ยง
ไอ้สิว่าได้กินผลไม้
ต้องบอกพ่อเด้รออีหลายอย่างเดียวเด้
ทางจังไหน
รอเสียงสมบูรณ์แบบ มันขึ้นใครได้มันบอกมาก็เป็นออกสมุน
เจ้าเสียวมุ้งไหน
อีก3 มื้ออีก2 มื้อ มันที่20ถ่ายเอ็มวีนะ พอคนแรกมั้ย
ผู้ใดนะผู้ใดใส่ดู
บ่รู้ อีหลาอย่างดีเลย
บอกหลาย
แต่แล้วลูกเล่น
ให้อีหลาเป็นนางเอกเลย
ผู้ใดเป็นพระเอก
ยังบ่มี กูไปเพลงอีหลาก็
เอาผู้ใดนะพ่อ
ที่บ่ให้หรอก
แล้วมาบอกว่าหลาย
เรียนบ่ได้หรอ
เล่น
เรื่องพ่อก็ให้เลี้ยงเรื่องเลยอีหลาเป็นนางเอกเลย
เอาเจ้า
เรื่องพ่อแต่ว่าปล่อยหลังอีหลา
เพลงอีหยังจ้ะ
หัวใจคิดฮอด บ่มี ธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด
ผู้ใดเป็นพระเอก
เรียนบ่เรียนให้พ่อบ่ ให้ไปเรียนเป็นนางเอกเลยเด้อ
ผู้ใดเป็นพระเอก
เออบ่รู้มันคนละเรื่องนี้แล้ว โอเคบ่
จ้า
ให้อีหลาเรียนเป็นนางเอกเลยเรื่องนี้ให้เป็นนางเอก
ป้าขา
เอาหมอทมดิเมียครับมาเมียเขามันก็มันคนละอย่างได้เห็นหมออิงนี่ เออเพิ่นก็ได้จะ ติดตามสิตัวเนาะคนนี้หน่อย
จังหวัดพ่อค้าทั้งหมดน่ะ
เอานี่ดิ
เอาบ่นี่
เอานี่ดิ เดี๋ยวละอีหลาเอาแม่พ่อเอกเอาแม่เอาแม่
บักขาม
มะขาม
อันนี้คือรถเฮา
หมอนอิงไปไหนเนี่ย
ซึ่งรถตู้
มันรถตู้ มันนั่นไปเจออยู่ 800,000
ฝากพี่น้องเขากรุ๊ปเลยเลยครับ มื้อนี้ก็มีช่วงใหม่ของพี่ออมแอม
เอาไอ้นี่ให้พ่อหนิงแน่นี่
กีฬาก็เปลี่ยนเพลงไปเรื่อยอยู่แล้วแต่ละมื้อ
เอาชมพู
เรียนอยู่มาดีค่ะแม่จำได้ก็สิเปลี่ยน
ซ้ำกันนี่ละ
เปลี่ยนอีกแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือเปลี่ยนครับ
ไปเลย ฮอดบ่าวอีสานใต้ค่ะแม่นแล้ว
เดี๋ยวยังออกจมูกอยู่ ยันตาย
โอ้ยบ่มันอันนี้แม่พ่อ มันพอแต่ตื่นเสียงมันเลยบ่ทันได้อันนี้
รวมหมดเลยจักบาทสิจ่ายเงินก่อน
2 12 13 4 15 16ไป
คืออยากแต่งโม่พอดี มีแห้งเลยเหมือน
ฮะ
160
น่าสิไปนางงานแล้วเพราะว่าไปไหว้พระ
ไป ไปพ่อกันไปพระ
ครับ
เออก็จะไปไหว้พระกันเนี่ย
ไปพ่ออีกไป
เดี๋ยวมาแล่งกันไปพุ่นละครับไปน้องซิมหมดละ
ขอบคุณจ้า
ไป
นี่ได้160ไอ้
ครับผมมาเซเว่นดีกว่าไปครับนะ
ไปแล้ว
ไอ้งานร้อยเอ็ดมีใส่อีก จากน้องซิมไปเนี่ย
นี่เราเอ็ด โอ้ผมไปจำไม่ได้ทุกมือแล้วจับมือได้ไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวขอยัง
ไม่ไปที่เกียรติป่ะ
ร้อยเอ็ดบ่มีเลยมั้งช่วงนี้
หืม
ช่วงนี้ร้อยเอ็ดบ่มีหรอกมั้ง
มันก็มีเนี่ยบ่มีเนี่ย มาเสียงกันเลยตนเถอะ
ฮะ เอากุ้งเนี่ยได้ครับพี่น้องครับ
เอาอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องครับ
119 บาท
เข้าอยู่เข้าอยู่
แล้วก็
1 วัน 119 บาท
อันนั้นมาวันที่18ครับ
3 วัน 333 บาท เริ่มจากวันที่เท่าไหร่ก่อน ลูกพี่
18 19 20
18 19 20โชว์พิเศษ
ชูพอลูก
บอสโจอุ๋งอิ๋งครับ <coughs> เป็นโชว์ใหม่เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
แล้วก็จิมมี่
ปวดเหี่ยว กับเปรียวกาแฟ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมรับฟังครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เคารพรักทุกท่านครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ สมาชิกทุกท่านครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อเอาบัดนี้ขออนุญาต เข้าห้องน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับไปแล้วรถเพิ่นไปแล้ว ขอบคุณครับ